สวัสดีค่ะ มัดนางสาวอัญมณีศักดิ์คันธาพิญโย นักวิชาการฟิสิกส์จากบริษัท GAMMACO ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาจะมาสาธิตการทดลองการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ตกแบบอิสระหรือว่าแบบเสรีนั่นเองนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทาง GAMMACO เนี่ยจะมีชุด Free Falling Apparatus นะคะ สองชุดแบบนี้เลย ซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะคะจะใช้เป็นตัว photo gauge ในการจับเวลาแล้วก็ใช้ timer แบบดิจิตอลค่ะ จะทำให้เวลาเนี่ยคำนวณออกมาเป็นหน่วย millisec ได้นะคะ แต่ว่าการทดลองนี้เนี่ยมันจะไม่ใช้ free fall นะคะ มันจะใช้เป็นตัวเครื่องเคาะสัญญาณเวลาค่ะ ซึ่งเครื่องเคาะสัญญาณเวลาของทาง GAMMACO เนี่ยจะมี สอง รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นตัวเล็กแบบนี้ แล้วก็รุ่นตัวใหญ่ค่ะ ในการทดลองนี้นะคะ มันจะเลือกใช้เป็นตัวรุ่นนี้ เพราะว่ามันสามารถปรับ มุมของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาได้ให้อยู่ในแนวดิ่งนะคะ นี้เครื่องเคาะสัญญาณจะปรับมุมได้ เก้าสิบ องศานะคะ แบบนี้เลย มาก็ใช้เป็นตัวเครื่องนี้เพราะว่ามันสะดวกกว่านะคะ ส่วนวัตถุที่มัดเลือกก็คือเป็นถุงทรายขนาด ห้าร้อย กรัม แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็คือจะมีตัวเครื่องเคาะสัญญาณเวลาตัวนี้ ซึ่งต้องใช้คู่กับสายไฟ ถุง แผ่น คาร์บอนนะคะ แล้วก็ดินสอ ไม้บรรทัด แล้วก็แถบกระดาษเคาะสัญญาณมีอยู่ให้ในชุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทดลองนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต่อสายไฟนะคะ จากเครื่องจากแหล่งจ่ายนะคะ เข้าตัวเครื่องเคาะสัญญาณเวลาค่ะ จากนั้นนะคะ ปรับมุมตรงนี้เลย ให้เครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนี่ยมันตั้งฉาก เก้าสิบ องศาค่ะ ในชุดเนี่ยมันจะมีแถบกระดาษมาให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่แถบกระดาษที่ตัวบังคับ ทั้งสองอันนะคะ ปึ๊บ แล้วก็วางกระดาษคาร์บอนไว้ด้านบนค่ะ โดยให้ด้านที่เป็นหมึกเนี่ยอยู่ข้างล่าง โอเค อันนี้เลยปึ๊บ มันจะดึงแนวนี้นะคะ ต่อไปตัว ถุงทรายนะคะ เราจะเชื่อมถุงทรายกับตัว กระดาษเคาะสัญญาณเวลาค่ะ โดยใช้ตัวคลิปหนีบกระดาษนะคะ หนีบเอาไว้ โอเค พอสองตัวนี้มันหนีบกันแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มทดลองโดยการเปิดเครื่องเคาะสัญญาณเวลาค่ะ อ่า จากนั้นก็ปล่อยถุงทราย ปล่อยถุงทรายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ฉีกแถบกระดาษเนี่ยออกมาดูนะคะ ก็คือสังเกตว่าตอนที่มาทดลองเนี่ยมาอาจจะขยับให้ตัวเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะคะ มันออกมาจากขอบโต๊ะเล็กน้อย เพราะว่า โต๊ะที่มัดใช้ทดลองเนี่ยมันเป็นโต๊ะที่มีผนังนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ขยับมันออกมาเนี่ยตอนถุงทรายตกเนี่ยมันจะตกแบบไม่อิสระนะคะอาจจะทำให้โดนผนังโต๊ะ เพราะฉะนั้นก็ขยับออกมาหน่อยนะคะ แล้วถ้าหากว่าจุดของแถบกระดาษนะคะ มันไม่ชัดเจนเนี่ยให้เรามาปรับ ตัวความลึกนะคะของน็อตตัวนี้แล้วก็ของสปริงตัวนี้ค่ะ ให้เครื่องเคาะสัญญาณเนี่ยเคาะเกิดจุดได้ชัดเจนค่ะเดี๋ยวเราไปเอาแถบตัวนี้นะคะ ไปคำนวณหาความเร็วกันค่ะ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ความเร็วกันนะคะ โดยจะเลือกจุดที่มันช่วงจุดที่สม่ำเสมอนะคะ ช่วงนี้มันจะจุดติดติดกัน แล้วก็ห่างกันเรื่อยๆนะคะ ซึ่งพอช่วงกลางๆกระดาษเนี่ยมันจะเริ่มสม่ำเสมอแล้ว เดี๋ยวมาจะเลือกทดลองจากจุดนี้นะคะ การหาค่า G โดยใช้ตัวเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะคะ ก็คือหาได้จากเวลาที่คำนวณความเร็วเฉลี่ยได้จากแถบกระดาษเคาะสัญญาณเวลาค่ะ แล้วก็เอาไปพอตกราฟ V กับ T นั่นเองนะคะ เราก็จะได้ความเร่งหรือค่า G เนี่ยจาก slope ของกราฟนั่นเองค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ เกี่ยวกับชุดเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะคะ ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวฐานไม้แบบนี้รวมถึงถุงทรายสามารถติดต่อได้ทางบริษัท GAMMACO ได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มัดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด